ดูครับนี่วันนี้มาแม่จู้ภูเก็ตมาเจอคำคำหนึ่งฮะเป็นคำที่เห็นแล้วสงสัยก็เลยถามคำว่าอะไรรู้ไหมครับคำว่าเฉี่ยนหนาเฉี่ยนหนาแปลว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเฉี่ยนหนาเฉี่ยนหนาก็แปลว่าปิ่นโตครับปิ่นโตของแม่ สู่โครงสร้างอาคาร ร้านคุณแม่จู้สะท้อนความมงคลและความอุดมสมบูรณ์ผ่านอาหารที่รังสรรค์ด้วยจิตวิญญาณของแม่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2482 เฉี่ยนหนานะครับเฉี่ยนหนาหรือปิ่นโตบาบานะครับซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสู่โครงสร้างร้านแม่จู้ร้านคุณแม่จู้นะครับ มักนิยมใช้ในงานมงคลสมรสหรืองานหมั้นในหมู่ชาวจีน เปรนากันมาช้านานโดยชาวเขาเรียกว่าชาวจีนเปรนาชาวจีนเปรนากันมาช้านานโดยเจ้าบ่าวชาวเปรนากันหรือจีนฮกเกี้ยนนะของภูเก็ตจะใช้เฉี่ยนหนาเพื่อใส่ของหมั้นและขนมมงคลหลากชนิดเพื่อไปสู่ขอฝ่ายเจ้าสาวในพิธีหมั้น นะครับเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ของร้านนี้ซึ่งสะท้อนแนวคิดเฉี่ยนหนาของแม่ที่อาหารทุกอย่างภายในร้านนะล้วนเป็นอาหารที่ปรุงด้วยจิตวิญญาณเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ลูกๆทุกคนมีพลังชีวิตอยู่เสมอเปรียบเสมือนได้รับประทานอาหารรสมือแม่ในทุกๆวันครับท่านผู้ชมครับนี่ เฉี่ยนหนาที่แปลว่าปิ่นโตครับโอ้โหเยี่ยมมาก นี่ครับ แม่จู้พาเหวนท่านผู้ชมแม่จู้พาเหวนก็คือพาเที่ยวแม่จู้พาเหวนรถคันนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับเฉี่ยนหนาพอเข้ามาในร้านแม่จู้นะเราก็จะเห็นว่า มีเฉี่ยนหนาตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับที่หลังพนักงานในเสื้อก็จะเขียนว่าเฉี่ยนหนาผมก็เลยสงสัยว่าเฉี่ยนหนามาจากไหนขอบคุณครับ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาในร้านกาแฟนะครับคาเฟ่ตรงนี้ก็จะมีเฉี่ยนหนาตั้งโชว์ไว้ให้ท่านได้เห็นนี่ เฉี่ยนหนา